สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโทสต์กันนะคะ โทสต์ที่เป็นครัวซองต์โทสต์ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นครัวซองต์เลย เริ่มต้นจากหน้าแรกนะคะ เป็นหน้าซุปข้าวโพดเลยค่ะ ซุปข้าวโพดก็คือเราจะใช้ข้าวโพดหวานนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เปิดกระป๋องจัดการเอาช้อนตักขึ้นมาได้เลยค่ะ ติดน้ำได้บ้างขลุกขลิกนะคะ ไม่จำเป็นต้องแห้งสนิทค่ะ เพราะเราชอบให้เขามีความนุ่มชุ่มอยู่ในขนมปังนะคะ แล้วก็บีบมายองเนสนิดนึง ใส่นมข้นหวานหน่อยนึงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มาทาเนยบนโทสต์ค่ะ ทาให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ แล้วเราก็นำที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ มาละเลงให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ ทีนี้ก็นำเชดดาร์ชีสมาตัดเป็นแผ่นโปะให้ทั่วเลยค่ะ ตัวข้าวโพดหวานนี่คือมันจะมีความชุ่มน้ำอยู่ข้างในนะคะ เมื่ออบเสร็จเนี่ย แล้วเราก็ตั้งรอไว้ ประเดี๋ยวเราจะมาทำอีกหน้าหนึ่งก่อนนะคะ คือหน้าไข่กระทะ แล้วเดี๋ยวค่อยอบพร้อมกัน หน้าไข่กระทะวันนี้เราจะใช้เป็นแฮม กุนเชียง หมูยอ นำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปรวนในกระทะให้เขาสุกค่ะ ทีนี้เราก็นำโทสต์ค่ะ มาตัดสี่เหลี่ยมวงในค่ะ บุเข้าไป ตอกไข่ใส่ลงไปเลย อย่าทะลุก็พอนะคะ แต่เดี๋ยวไข่ขาวเขาจะซึมออกมานิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนที่เราจะใส่พิมพ์เดี๋ยวเราจะทาน้ำมันนิดหน่อย เพื่อไม่ให้ไข่ขาวที่ซึมออกมาไปติดพิมพ์นะคะ แล้วก็จัดการโรยหน้าเลย โรยหน้าจะใช้เป็นโรยอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ที่ไม่ทาเนยบนตัวโทสต์ เพราะว่าตัวหน้าเขาจะมีความเค็มอยู่ ถ้าเราทาไปเดี๋ยวจะเพิ่มความเค็มไปกันใหญ่ แล้วเราก็จัดการโรยผงสาหร่ายตรงซุปข้าวโพด บีบมายองเนสตรงไข่กระทะ บีบซอสอีกทีนึง แค่นี้ก็นำเข้าอบเลยค่ะ อบไฟบนไฟล่าง 7 นาทีนะคะ ตามต่อด้วยไฟบนอีก 5 นาทีค่ะ ทีนี้ขนมปังโทสต์ยังมีเหลือ 3 แผ่น เราจะนำมาทำเป็นแซนด์วิชกันค่ะ ก็โดยการนำไปกริลในกระทะค่ะ พลิกไปพลิกมาให้เขามีความเกรียมความหอม แล้วก็ไส้เราจะใช้เป็นหมูสไลด์สเต็ก หมูสไลด์สเต็กสูตรเคยมีในโพสต์ก่อนๆนะคะ ลองเลื่อนดูชมได้ค่ะ แล้วก็สับปะรดนำมาย่างให้เกรียมหอม ตัวนี้ได้แล้วค่ะ สวยงามน่าทานมาก เดี๋ยวเราจะลองมาตัดตัวซุปข้าวโพดดูเพื่อดูความข้างในของเขานะคะ ตัวไข่กระทะคงไม่ตัดค่ะ เพราะถ้าตัดเดี๋ยวไข่แดงมันจะเหลวออกมาหมด ไม่น่าทานนะคะ เนี่ยค่ะ คือความไหม้ของชีสน่าทานมากเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าใครมีเป็นมอสชีสก็ใส่ได้นะคะ ชุ่มๆค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับเหลวมาก กำลังดีเลยค่ะ หอมหวานมัน ทีนี้มาทำแซนด์วิชกันนะคะ ใช้เนยกับมายองเนสเหมือนเดิม แต่เนยเราทาแค่2แผ่นค่ะ เพราะว่าตัวโทสต์ครัวซองเนี่ย ตัวเนื้อเขาจะมีรสชาติอยู่แล้ว หอมเนยอะไรมากอยู่แล้ว ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเค็มไปค่ะ อันดับแรกเลยเราจะวางไข่ดาวก่อน ตามต่อด้วยผักโขมค่ะ ผักโขมนี่ก็เคยมีวิธีทำอยู่ในโพสต์ก่อนๆแล้วนะคะ ใส่ด้วยข้าวโพดหวานค่ะ บีบซอสมะเขือเทศซอสพริกนิดนึง จะได้ไม่จืดเกินไปนะคะ ในส่วนนี้ปิดค่ะ แล้วเราก็จัดการวางหมูสไลด์สเต็กกับสับปะรดย่างได้เลย ทีนี้เราก็ สามารถที่จะเลือกซอสเองได้นะคะ แต่คลิปนี้เลือกเป็นซอสเกวี่กับซอสซีซ่าค็อกเทลค่ะ พอได้ปุ๊บ เราก็จัดการ ตัด ใครจะตัดเป็น2ชิ้น 4 ชิ้นก็เอาที่สะดวกเลยค่ะ เอาที่ทานง่ายนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบรบกวนกดติดตามเพื่อชมคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ